สวัสดีครับผมพบพอกันอีกแล้วครับกับอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์ เปิดให้หญ้านะครับนะ อันนี้ก็ อยู่ที่ สวนอีกสวนหนึ่งครับ อยู่ทุ่งนานะครับมันเนี่ย ปลูกหญ้าเลี้ยงเลี้ยงงัวนะครับนะ ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับน้ำเป็นน้ำใต้ดินครับน้ำบาดาลโดยใช้ แผงโซล่าเซลล์ครับ นี่ครับ โซล่าเซลล์นะครับ โซล่าเซลล์สองแผงครับแผงละ สามร้อยสี่สิบวัตต์ นี่ครับสองแผง ใส่ปั๊มซัมเมอร์ครับ เจาะลงไป ขนาดท่อประมาณสิบสี่ สิบสี่ท่อนนะครับเนาะ ผมก็ บ่หัวปั๊มปั๊มมันเท่าไหร่นะครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ นะครับระบบน้ำนะครับ เป็นสปริงเกอร์ นี่ครับ ใส่ไอ้ท่อสูญญากาศตรงนี้นะครับเนาะให้มันเกิดแรงดัน นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่หญ้านี่เลี้ยงงัวอยู่หลายอยู่ครับแต่หญ้าบ่บ่พอนะครับเนาะหาพื้นที่ปลูกอีกอยู่ อันนั้นก็จะเป็นโรงโรงโรงงัวครับโรงเรือนงัวอยู่นะครับเนาะคอกงัว นะครับหญ้าที่ปลูก แต่ผมบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดให้เบิ่งนะครับบ่ได้เปิดน้ำให้เบิ่ง ครับต้นหญ้างามงามนะครับ เขียว สปริงเกอร์ว่าหลายหลายหัวครับหลายหัว พื้นที่ประมาณ ที่ปลูกหญ้านี่อยู่จัก อาจจะประมาณไร่หนึ่งแหละครับ ประมาณนี้ แต่หญ้าบ่พอครับแล้วก็มีไอ้ มีมีมีฟางนะครับเฟืองไอ้ที่อัด อัดก่อนครับ นี่นะครับว่าวมันก็จะมี ว่าวมันก็จะมีตลอดแหละครับ นะครับ ว่าว เพราะว่าจะได้ เปิดเป็นข้างถ้าพลังงาน แสงอาทิตย์บ่พอนะครับเนาะ ปั๊มดูดขึ้นมาบ่แห้งพอก็ต้องเปิดเป็นเป็นเป็นข้างเป็นข้างไป นะครับ ก็จะมีว่าว ตลอดทุกจุดแหละครับ คลิปนี้ก็พามาเลาะเบิ่งซื่อๆครับ เห็น อยู่ไกลๆครับก็เลยย่างเข้ามาถ่ายนะครับเนาะมาถ่ายให้เบิ่ง ระบบ การจัดการน้ำ ในการเลี้ยงวัวปลูก หญ้าครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดได้นะครับ เพื่อจะได้ เป็นกำลังกำลังใจนะครับเนาะ จะได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่ครับ แต่คลิปนี้อาจอาจสิ บ่ได้ ข้อมูลนี่ หลายอย่างอยู่นะครับเพราะว่า เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ นี่ครับ หญ้าที่เลี้ยงวัวนะครับเนาะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมติดตามครับ เดี๋ยวผมก็สิไปถ่ายให้เบิ่งแบบนี้ตลอดแหละครับถ้าถ้ามีโอกาส ในการถ่ายเรื่องเกษตรเนาะครับเนาะเพราะว่า ผมบ่ได้ประจำอยู่ที่ต่างจังหวัดครับผมผมอยู่กรุงเทพนะครับถ้าได้ออกต่างจังหวัดผมก็จะพยายามหาเก็บเกี่ยว คลิปที่เป็นเกษตรเกษตรให้เบิ่งครับ ไปก่อนแล้วครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ